สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ผมจะมาเล่น ไดโนฮันเตอร์ กันนะครับ
ผมด้วยคนละตา
โอเค โอเค
และคราวนี้นะครับ คลิปก่อนอาจจะมีคำหยาบมากนะครับ แต่คลิปนี้จะไม่มีคำหยาบอีกแล้ว
ตอน
เย้
โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ
ไปเลย
แมงอะไรเนี่ย แมงอะยัง มันคือแมงอะสัง ยิงตัวเต็มแก่
ดื่ม
นี่ใช่หรือไม่ แก้ว
มันจะมาหาเจ้าแล้ว
นี่นะ ไม่ใช่ กูรู้แล้ว แมงนี่นี่เองฮะลำตัวเต็มเต็มหาง ขอหาง
ดื่ม
ป้อม ขอหาง หางเต็มเต็มอืม เต็มเต็มหางนะครับ ดูวิสันละฟอร์วัดเจนไซ
คราวนี้ก็ตาผมแล้วนะครับได้เลยนะครับ
ครับทำไมนานโคตรโคตร
อืม
เอามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ
ใช่ครับเรามาเริ่มเล่นกันเลย
ออกล่าเลย
ว้าวว้าวตัวอะไรนะครับผมอยากรู้ว่ามันคือตัวมหำอะไรเลยผมขอตรวจสอบดูก่อนนะครับยิงนะครับตัวนี้มันไม่มีปัญหา
แมงนั่นจะมาแล้วไอเนี่ย
เอาเชี่ยมันแปลว่าสังงังงังตายก็ขออภัยกับภาพที่แสนโหดร้ายทารุณกรรมนะครับสำหรับใครที่จะใครที่รักสัตว์นะครับอย่าดูช่องนี้ในตอนนี้นะครับเพราะมันคือเกมไดโนฮันเตอร์นะครับก็คือเกมเลือดสาดนั่นเองแต่เลือดไม่เต็มจอนะครับแต่มันเป็นเกมที่โหดร้ายทารุณกรรมสัตว์มากเลยครับ
โหดร้าย ไอ้นี้โหดแน่
นี่นะครับ นะครับมันวิ่งมาแล้วครับ
กูพูดจริง
เอาละครับคุณเฟิร์นจะชนะมันหรือไม่เรามาดูต่อกันเลยผมว่าคุณเฟิร์นไม่ชนะแน่เลย
พุ่งมา
ตาย ชนะครับโย
ฉันสู้ได้ ฉันสู้ได้ ฉันสู้ได้เต็มที่เลย
ตอนนี้กันครับคุณเมื่อกี้คุณไลเฟิลก็บ้าขึ้นอย่างสบายใจเฉิบเลยนะครับเต้นโชว์บะหำนะครับ <laughs> โอ้โหยากแน่ครับคราวนี้ครับเนาะ สวัสดีครับ อือหือลำตัวเหรอครับ ทำไมมันเป็นลำตัวได้ยังไงนะครับ โอ้ย นึกว่าจะเป็นปีก
ฮาบิลีฟยิงปุ๊บ
โอ้ย ตายเฉยเลย คราวนี้ผมจะเอาปืนกลนะครับ แต่ผมยังไม่เอาตายให้ดีขึ้น ไอ้บ้า
กูจะเล่นให้ดู ด่านนี้มันโหดเหี้ยมเหรอ กูจะโชว์ฝีมือให้ดู อืม ลำตัว ลำตัว สอง ลำตัว ตัวที่สาม
คนไรเฟิลจะตายหรือไม่เรามาดูกันนะครับ
สามลำตัว
สี่ลำตัว ห้าลำตัวนะครับ
สี่ลำตัว
นั่นไงครับ พูดแต่ไม่ทันขาดคำนะครับ แล้วคนไรเฟิลก็
ห้าลำตัว
ผมก็งงนะครับว่ามันอยู่เป็นคืบทำไมมันยิงโดนได้ไง
หกลำตัว
ลำตัวเยอะนะครับผมว่า
มันเดินมาแล้ว มันวิ่งมาแล้ว
เล่นทีเพอ
เจ็ดลำตัว
แต่ก็ชนะแล้ว
เรียบร้อย บอกแล้ว
ตอนนี้ผมก็จะขออนุญาตไปอะเอ็มอัปเดตปืนหรือเปล่านะครับ
ผมเทพ
ตอนนี้คุณไรเฟิลก็ง่มดูแผลของตัวเองนะครับ ตอนที่ไปพะเลิดนะครับ
โอ้ยกูเจ็บ
กรูดกระฉูดเลยครับ
กูเจ็บ เจ็บ เจ็บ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 
ตอนนี้ผมก็จะมาเล่นใน ไดโนฮันเตอร์บอสนะครับ
เจ็บ กูเจ็บสัส
ตอนนี้ผมก็มาเจอกับตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับ สีฟ้าเจียว
ยิง
ตุ้ม
ยิงให้เป็นอันเป็นปลาลาบเลย ยิง ยิงให้มันนอน ยิงให้มันนอนโตยยิงหัว เต็มเต็ม และก็เต็มเต็มหัว พุ่งไปเลยเจ้าหนู
หัวใจ
ใจเต็มเต็ม
ตอนนี้ผมก็ฆ่าบอสได้นะครับ ตอนนี้ถ้าเราไปฆ่าบอสอีกครั้งนะครับ มันก็จะเป็นตัวอะไรไม่รู้ครับ ผมยังไม่ทันอ่าน ไทแรนโนซอรัสหรือเปล่านะครับเรามาดูกันครับว่ามันจะฆ่าได้หรือไม่นะครับ
ทาราโนครับ ด่านบอส อือหือ
โอ้ย อัปเดตอย่างเยอะครับ ผมก็ขออนุญาตไปอัปเกรดอาวุธของผมสักห้าเซนรอครับผม เราต้องรอย้อนกลับเฮ้อ
ยัง เหลืออีกเยอะเลย นี่ นี่ห่วง ไปเลยไปเลย โอเคเรามาเล่นกันนะครับ
ครับผม
ด่านด่านนี้นะครับผมผมเทพด่านนี้นะครับไม่ใช่ด่านอื่น ครับ
ตอนนี้คุณไรเฟิลเลยนะครับ
เฮช็อต
เขา เขานิ่มนวลมากครับนิ่มนวลจนไดโนเสาร์ลุกกันทั้งหมู่แล้วครับ
เฮ เหรอเฮเข้าไปปากเลยเงียบ
เข้าปาก ฟวบคอครับยิ่งยากสุดนะครับคอเนี่ย ยากซุปเปอร์ยากเลยครับตอนนี้ผมด่าผมแล้วเอาผิดนะครับไม่ใช่ด่านะครับ
สบายอย่างกับสโมกวีและบีเดย์
ไม่ใช่ด่านะครับ ด่านครับด่าน ตอนนี้ผมก็ขอว่าใช้ปืนกลนะครับ
ทำไม ทำไมต้องใช้
ปืนเล็กจู่โจมนะครับ
กำลัง ทำงานทรัพย์สินอยู่
แล้วครับผมขออันนี้ มาดูกันเลย ใช่ พ่อแม่ตายไอ้บ้าเอ้ย เอา เอาวิ่งมา ทำเป๊ะอะไรนะครับผมก็ไม่รู้นะครับว่ายิง ทำไมไม่โดนเลยครับ ยิงมาเลยครับผม
ยิงเลยเจ้าหนู
ตอนนี้มันล่อนตกไปแล้วนะครับตก มันยังบินได้อยู่ครับ
บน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 
ฟีดฟิวกันเลยทีเดียว
หกตัวกำลังพุ่งมา
มาแล้วครับ
ตอนที่มันพุ่งมาแล้วก็ยิงนะครับ
ใช่ครับตอนนี้ผมขอไม่ปาก่อน <laughs> ผมก็ต้องใช้สมาธิชนะครับโย่ไปบ้างก่อน
จิต เฮ้
ผมก็ขอ
เดี๋ยวผมตอนนี้เดี๋ยวผมเล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วผมก็จะไปแล้วนะครับ
ผมก็ขออนุผมก็จะไปแล้วนะครับ
เดี๋ยว เรา
ก็จะจบคลิปกันนะครับขอเป็นด่านของคุณไรเฟิลนะครับ
ตาสุดท้ายแล้วนะครับ
และก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ขอไปละ
ยิงนัดเดียวนะครับยิงดูนะครับ แล้วจะมีเสียง นอนตาย
แล้วก็ตาย
ขอเพียง
จบ
จบ
การ
เพียง
อันเท่านี้นะครับลาก่อนค่ะ
สวัสดี
อย่าลืม
ลา